เดี๋ยวพี่นั้นจะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลุง ออกมาหน้าบ้านนะคะ
มาอยู่ด้วยกันนะครับอยู่กับซ่อนเกิลก่อนนะมัน ครับ
ลุงสวัสดีค่ะ ป้าสวัสดีค่ะ
เอาดีค่ะดีค่ะ
อย่าง
ดูป้าเราเขาได้ใส่เขาเรียกเดฟป่ะ
ฮะ
ชุดเดฟป่ะป้า
เดรสเดรส
ชุดนอน
เดรส
อ่ะอ๋อ
เดรสอะไรนะ
ชุดนอนแต่เมื่อเช้าแล้ว
ชุดนอน ป้าแกบอกว่า
มันบ่แมนชุดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันมันชื่ออะไร
อืม
ใส่แล้ว
พยาช่าง
ใส่อย่างเดียว
สบาย
แนมหนาและพยาช่าง
อืม
อ่ะ
จังว่า
แนมหนาแล้วหนาคุณแล้ว
แน่นอนแล้วก็ไปเนี่ย
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วริ้วๆแล้ว
ลุงไผ่อ่ะไผ่อ่ะ
เรายังบ่กล้าเข้าบ้านอยู่ ไปเห็นหมองนอนไหมเราบ่กล้าจอดหน้าบ้าน
กำลังมาแล้วจะได้รู้ว่าใครใส่รองเท้าพี่เด็กไป
เอา
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ
เอาแล้วบอก
เดี๋ยวแก๊งเด็กกำลังมา
มาแล้วค่ะมาแล้ว 3 คน
เราจะรู้ว่าใครใส่
มาแล้ว
อ๋อ
รองเท้าพี่เด็กไป
เห็นคนปั่นแล้วรองเท้าดำๆแล้ว
ตอนนี้ตามหาคนใส่รองเท้าบ่
วันนี้เราจะตามหาคนใส่รองเท้าของพี่เหน่ง
เหมือนจะคือแล้วนะ
เพราะว่ารองเท้าพี่เหน่งหาย พี่เหน่งออกมาพี่เหน่งทำตาอย่างนี้
อันนี้คือ
พี่เหน่งเป็นไรรองเท้าผมหายครับ
มันเล็กไปเนาะไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเรารู้นะคะว่าใครมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยแมนแท้ๆโอ้ยในกล้องนี่แมน
แค่เห็นเท่าเหลียวเบิ้งแห้งแบบอะไรหนอ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็สู้ได้หลาย
นู่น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 
คูณเจ็ดของเจ้ายังได้ไกลอยู่
แม่น
จะสร้างเนี่ย
นี่ไงเจอแล้วป้า
อ่ะ
เจอแล้ว
อย่างอ่อนแท้นั่นน่ะ
ป้าแล้วเจอแล
เอาอย่ามายืนบังกล้อง้ตีซูมกล้อง
ว นี่ไงคนนี้ไง
ใช่ไหมพี่เน่ง
รถต่ำซะแล้ว โอ้ยนะ
วนมีคนใส่ เดี๋ยว
ใครขโมยรองเท้าพี่เน่ง
น้องวน
ผม
รองเท้า
โอ้โห
เห็นแล้วเห็น
ชัดเจนเลยเป็นไง
เขาเรียกว่าไม่ได้ขโมย
ชัดเจนชัดเจน
ไม่ว่ารองเท้า
ยืม สวมไปเฉย
รองเท้าเขารองเท้าผม หรือว่ารองเท้าลุงพล คล้ายๆกัน มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเท้าเขายาวนะ
เขายังไม่ได้รู้สึกตัวเลยนั่นน่ะ
มาแล้ว
ๆอืม
สบายสบายเลยอ่ะ
โอ้ผมไม่รู้ของใคร
ไงลูกเป็นไงเดี๋ยวหยุด
นี่เขา
เนี่ยเขา
หยุด
รออยู่
รออยู่เนี่ยพี่เน่ง
หยุด
อ่ะ
รออยู่
หยุดเจ้าของรองเท้ารออยู่ลูก
เอามาใส่ตรงนี้ไป ไปแล้ว
อืม
ได้ขึ้นแล้วครับผม
ได้คืนนะคะพี่เหน่งนะ
เขาไม่ได้ขโมยเขาตั้งใจไปเลย
อืม
ใครขโมยเขาไม่ได้
แค่ใส่ไป
อารมณ์ไป
ใส่ได้มาเนาะ
ผมแบบแต่ผมไม่รู้ว่าของใคร
แล้วก็ไป
ก็เลยใส่ไปเลย
กัน
อากาศร้อนเอาเนาะ
อืม
อาจจะคนมันหลายเนาะมันได้ห่อนห่อน อ้าวบ๊ายบายแล้วเหรอ
อืม
ไม่ใช่
จะไปไหนอ่ะ
เดินทางปลอดภัยครับบอสค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ พี่นาทีจะไปแล้วนะคะ อ๋อ
เน็กเน็กเน็ก
นิกกี้
มันหูจักแค่ดอก
ทำเสียงก็ได้ฮะ ปอกคอหลุดแล้วอ่ะ
ก็คอหายแล้ว
ฮะ
ถอดปลอกคอออกบอก
บอสบอกว่าไปหาแมงกะบี้
นี่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ปอกคอโดนขี้ วันนี้ก็แล้ว
แสน sub แล้วนะบอสแสน
ช่างก็ไม่มา
sub แล้วนะ
ไม่กล้าเข้าใกล้เลย
แมงกะบี้แสน sub แล้วนะ
เดี๋ยวเห่ารถยนต์ด้วยนะเนี่ย
โอ้ รถ โอ้รถนิกกี้รถ
นี่มานี่มามาเลยมา
รถ โอ้ย
มานี่มานี่
ตัวยานนะ
บัวที่คอนะสวัสดี
ตอนนี้นะคะพี่นาทีก็กลับแล้วเนาะนะคะ กลับแล้วนะคะ นี่ลุงก็ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ ว้าว
ได้ไหม
2-3 วันนี้แหละฝนต้องตก
ใช่หนูว่าฝนน่าจะตกแน่นอนเลย
ขอบคุณนะคะ
มันร้อนอบอ้าวมากๆเลยตอนนี้
นะคะ Hello
คุณสวัสดีครับคุณ
ฝนจะตกใช่ไหม นี่ก็บรรยากาศนะคะ ซุมเซล
บอกอย่างเลยบอก
<coughs>
โอ้ย
คือว่ายัง
มาแล้วก็
รถมาแห้งๆนะคะนี่นะ
ถามบอก นี่ ผู้ใส่วิกสีแดงๆหรือไปไหนล่ะอุ้ย
โอ้ย
มาอีกแล้วบ่ได้นี่
แม่นทำให้คุยเลยลูกวะ
อากาศมันร้อน เอาพี่จิมมี่โอ้โหมีพนักงานใหม่ โอ้นี่คือที่มา ของวิกนะ
จืดจืดหายเลยไม่จับโลด
เออ มีพนักงานใหม่
จับนิ่งปานหุ่นมาเนี่ย
แล้วเราไปใส่
อะไรจับหมาละปอกคอหรอ
นิกกี้ไม่จับ อันนั้นหมอกหรือควันไฟคะแม่ ควันไฟหรอ โอ้นะคะที่ภูเขานะเป็นควันไฟ
อันนี้จะทอดเมื่อไหร่
อ่ะ แรง
ไปกอดแล้วไปพันท้องกับ
แรงมากเลยค่ะนะคะ
เคยเห็นที่ลูกเกงขาสั้น
รู้ไหมคุณรู้ไหมใครถามใครถามมีคน
อาบน้ำ
ลุงจิมลุงเป็นคนถามก่อนแล้ว
ว่า
พี่เน่ง พี่เน่งต้องลดแล้ว มีคนถามหลายคนแล้ว
หุ่นไม่น่าจะลง
ก็ยังลงนะลุง
จิม
ใช่
ใครไปอยู่ในถังน้ำลุงจิม
เอา
ถังน้ำลุงจิมเร็วรีบไปถ่ายรีบไปถ่าย
นิกกี้เหรอ
ร้อน
นอน โอ้ ไม่ทันนะ
กระโดดเลยนะ แล้วหุ่นที่อยู่หุ่นเลย
เมื่อเช้าอาบไปแล้วเดี๋ยวไป มุด ควายมา อาบอีกอาบอีก อาบอีก อาบอีกอาบอีก
นิกกี้ชอบลงน้ำอยู่
ลุงบอกนิกกี้อาบน้ำเลยนะคะไปไหนแล้วนิกกี้ ไปหาตาชาญ
หันมามองแล้วพูดบอกแล้วพูดว่าลาป่า
มีอะไรเปล่า ว้า เอาไม่ให้ใกล้เลย กลัวแสบปคอ
โอ้เหลือลาย
ฉลาดเนาะ
ท้ายก็เบี้ยวท้ายก็บิด
ลงทุนที่ไหนเอ็นอะลดไปเยอะแล้วนะ
คนเลย
ป้าเอ็นอะลดไปเยอะว่าลุงต้องหันมาต้องได้ทำแบบนี้
ไม่มีพุงเด้อลุงอย่ามามองนะคะไม่มีพุงนะคะ นะคะ
ไม่โอ้
สำหรับคลิปนี้เนาะนะคะก็ นะคะยามว่างหน้าบ้านลุงนะวันนี้
ไหนโจ้อยู่ไหนโจ้ยิ่งตัวใหญ่โจ้
ไม่
ใหญ่เลยโจ้
ยูทูบเบอร์ผู้ชายที่นี่นะมีลุงจิมที่ยังหุ่นดี
นะคะ
ไทย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่